สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้อุณหภูมิก็ชิลๆนะคะ อยู่ที่ประมาณลบห้านะคะ ในคลิปนี้จะมาแบ่งปันสาระดีๆอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่มาจากข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ประจำวันวันนี้ของประเทศสวีเดนนะคะ สาเหตุที่นำมาแบ่งปันเพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับพี่น้องคนไทยนั่นเองนะคะ ที่มามีแฟนเป็นคนสวีเดนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะคะ ผู้ชายเป็นคนสวีเดน ผู้หญิงเป็นชาวต่างชาตินะคะ และผู้หญิงยังไม่มีวีซ่าถาวรนะคะ ทั้งคู่แต่งงานกันแล้วนะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็มาท้องนะคะ ก็ท้องกับสามีของเขานั่นเองนะคะ ที่เป็นคนสวีเดน นี่ก็เอ่อเป็นเหตุให้เป็นข่าวนะคะ เพราะว่า พอท้องปุ๊บ เขาก็ต้องไปฝากครรภ์นะคะ ฝากครรภ์ไปหาพยาบาลแม่และเด็ก ไปจนถึงวันคลอดนะคะ คลอดลูกเสร็จ ก็มีใบเรียกเก็บเงินนะคะ เบ็ดเสร็จนะคะ ประมาณแสนต้นๆนะคะ ต้นพร้อมดอกนะคะ ทั้งคู่ก็อายุอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะคะ ก็ไม่มีตังจ่ายนะคะ ก็เลย ก็เลยต้องผ่อนจ่ายนั่นเองนะคะ ที่ประเทศสวีเดน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือว่าเอกชนก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่มีการเป็นหนี้สินขึ้นมาเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะคะ ในเรื่องการใช้หนี้ เขาก็จะมีการวางแผนการใช้หนี้ให้นะคะ โดยดูจากเงินเดือนของลูกหนี้นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเงินเดือนน้อยรายได้น้อยก็ผ่อนจ่ายน้อยนะคะ ต่อเดือน แต่ระยะเวลาในการผ่อนจ่ายก็จะยาวนานออกไปนั่นเองนะคะ สรุปก็คือหนุ่มสาวคู่นี้นะคะ ก็คลอดลูกในขณะที่แม่นะคะ ผู้หญิงก็คือยังไม่ได้วีซ่าถาวรนั่นเองนะคะ ก็เป็นหนี้เป็นสินไปแสนต้นๆ ก็ได้ผ่อนจ่าย ก็ต้องผ่อนจ่ายไปเป็นระยะเวลา สิบแปด ปีนะคะ เดือนละประมาณ ห้าร้อย หรือ หกร้อย โครนนะคะ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ ให้กับผู้หญิงทุกคนที่มามีสวี เอ่อ มามีสามีสวีเดน มีแฟนสวีเดนนะคะ ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เรื่องมีลูก เรื่องการท้อง เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้วีซ่าถาวร แล้วเรามาท้อง และเราหวังว่าตอนคลอดเนี่ย เราจะได้วีซ่าถาวรแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ถึงตอนคลอดเนี่ย เราต้องจ่ายตังค์เอง มันจะแพงมากนะคะ การคลอดที่สวีเดน ไปหาหมอก็แพงอยู่แล้ว คลอดนี่ยิ่งแพงนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ ให้ได้วีซ่าถาวรก่อนนะคะ แล้วค่อย แล้วค่อยวางแผนมีลูกหรือว่าท้องเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ในส่วนของเด็กนะคะ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะแถม ในส่วนของเด็กเนาะจากแหล่งข้อมูลก็คือ เนื่องจากว่าพ่อของเด็กเนี่ย เป็นคนสวีเดนนะคะ เป็นสัญชาติเป็นคนสวีเดน ถือสัญชาติสวีเดนอยู่แล้ว เด็กที่เกิดมานะคะ ไม่ว่าจะเกิดในสวีเดนหรือว่าเกิดประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีผู้ปกครองคนใดคนหนึ่งเป็นคนถือสัญชาติสวีเดนอยู่แล้ว เด็กที่เกิดมาก็จะได้สัญชาติ สวีเดนนะคะ ตามผู้ปกครองคนนั้นไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ไม่ต้องทำการขอสัญชาตินั่นเองนะคะ เด็กก็จะกลายเป็นคนสวีเดนไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของแม่นี่ก็จะไม่ได้โดยอัตโนมัตินะคะ ในส่วนของแม่ก็ต้องทำการเดินเรื่อง ขอสัญชาติขอวีซ่าถาวรกัน ต่อไปตามกระบวนการนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ สั้นๆ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะนำมาแบ่งปันกับพี่น้องคนไทยเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ